อ๋อ อุ่มจะลองคล้องนะฮะ ไว้ให้นะอันย้ายพยาทั่ว
อ้าวแล้วไปทางให้มันเป็นจะไปเดือดหอนหยังบ่
ไว้ให้ย้ายเสียทั่ว
โอ้ย ปันว่าอึดหุ่มจะลองคอง
บ่ได้มีได้แถวนี้
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง มานั่งซ่อมมัน คล้องหักคล้องห่วงไปอย่างเงี่ยง โอ้ยน้ำจนบกละ ปนปน
จุกหรือบ่
โอ้ยน้ำจนบกละกบ เนี่ยสิมานังเหนียวแท้แล้วเบิ่งหนังกัดจนลอกออกเบิดเลย เหลือแต่ โครงกระดูกมัน โอ้คนยังเงี่ยงพี่น้องเว้ย
โอ้ กินข้าวแล้วไปหัวเรา
รับประทานกินข้าวเลยพี่น้อง ต้นจะลองคลองต้นน้ำ มันกินข้าวได้ผม บ่อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องเว้ย คนดูเฮ้ย
ไปอัน ไปขึ้นป่านี่แมวคืออัน ลุงอันเท้าเด้อ
ขึ้นแล้วออกลงบ่ได้นะ
ขึ้นแล้วลงมาได้
ถ้ามันโหบแล้วมันได้เลย สิป่นใส่ผักบัวนี่
อืม
บ่โอ้โห
ไปพังเอาปามน้ำอันสี
ผักหอมผักหอมเปรย์บักละลายเต็มสวนบ่ใส่มาใส่ผักบัวเน่า
ไปไป เล่น
ไปแม่หม่ำไปแม่
นั่นได้จ้ะ
มึงเฮ็ดหยังสิ มันอยู่ในสายเกาะคือมีสมออยู่คิดว่ามันขึ้นไปหาผัวมันอีกอะ เออเพิ่นมาปลูกผักสะคอกงัว ปลาทิ้ง เต็มเลย เออผักหอมเปรย์พี่น้อง กับผักอีตู่ เรียกพี่บะเขือ อันไก่บ่สะก็พออันนั้นอยู่ดอกพอปลูกอยู่ดอก อันนั้นก็ไก่เกิน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ไม่ใช่ลูก
ให้เอาไปปลูกอยู่
ห้องแม่นอะไรเงี้ยขึ้นถ่วมเบิดเพิ่นเลยไปปลูกใหม่พี่น้อง
อยู่หันก็มี
หญ้าขึ้นถ่วมจนหมดเลย
อยู่เจนก็มีอยู่นี่ก็มี
อืมคันเสียหญ้าออกนี่งามขึ้นแล้วแหล้วนี่นะ สีคุจิหล่อนะกว่าเฮ้ย
หือ
คุจิหล่อนะกว่า
ที่ลอยอยู่
อืม ตัวสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ฮะ
หัวอันนี้
หัวขอกเฟืองนะ
บ่หัวอัน
หัวหยัง
หัวสองขาพวกจะ
หัวสวนข่าโอ้โห แคมเฮือนพอ
เพราะว่าจะ
มันแดงแค่แลนบ่พอฝุ่นพอปุ๋ย
ที่นี่ก็หยาหัวมาเลย
หญ้าท่วมเบิดแล้ว บ่ไปตาดอก
ที่นี่ก็หยาหัวมาเลย
นั่นน่ะ
โอ้โอ้
เฮ็ดดินพี่น้อง ได้หลายๆก็บ่
เฮ็ดยังนี่นะ
อันนี้ เฮ็ดดินคือกันนั่นแหละมันกำลังจูม
มันจูมมันกำลังออกดอก
ต้มป่นสะกบก็ได้พี่อ้ายเอ้ย
ดินหน่อย
มันน้อยเฮ็ดได้สักกระเทิน
กินมึงได้นี่กินบ่
กู ต้มกบลอกแกะเสือพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเด้อเฮาบ่บ่มักแบบนี้นะมันบ่แซ่บ
แกเฉียบบ่มากบ่
อือ เออ
อ้าวอยากลอกพี่แต่บ่ได้
ต้มกบแกะเสือ
หลายคนเลยได้อะผู้กินผู้บ่กิน ผู้ลางคนก็บ่กินทำบ่หลอกหนัง
น้อยนักนะ
ทางยายอ้อยนะเขาบ่ได้กินนะ
อ่าขม
คมพันอามาจีเฮ็ดเล่นเนี่ยนะ
เมจี้
อืม คันสิเมาก็จะลืม
ขนมจักห่อ
เอิ้นหาได้น้ำจากจอกก็ยังดี
เห็นว่าก็เห็นว่าเมาเมาก็ทำธนาคารคันละบ่
ถามธนา ถามธนาคาร
นั่นธนาคารอยู่บ้านอันนั้น
เดี๋ยวเตี้ยเตี้ย
อืมเห็ดดินเคยได้เห็นนะเขาขายตลาดปักซองกับขายเห็ดดินเดี๋ยวนี้
นั่นแหละบอกยายเปบอกต้มป่นด้วยกันกับกบเลย
ก็แซ่บเลยเนาะ
เสียดายนะก็แซ่บเลย
อืม
เอาไว้เอาไว้ยังวะห่วย
โอ้ยมาเกาะเขาสิหีดแล้วเนาะ
แต่ โอ้ย
เตี้ยเตี้ย
โอ้
พ่อแกงคนละหะ
พ่อแกงไม่ใช่
มัน
พ่อเรียกแล้วอ๋อ
ดิ
มันแซ่บได้เฮ็ดอันนี้นะ
ได้ยินบ่
มันบ่แตก
เสียจะไปแล้ว
ไปใส่
โอ้ บ่นี่พ่อแล้ว
ตีนกูสิใส่อีอันนี้กันนะเบิดอีหนึ่งละอีหนึ่ง
อ้าวอ้าว <laughs> คุยมาบ่เสี่ยวเจ้าเอ้ย
ก็เสี้ยวเลย
เพิ่นมาหนีบตีนกูไว้หยังบัดนี้
เสี่ยวมอสาย
อ๋อ
อ๋อ มึงเสี่ยวเจ้าเห็นได้ซะ
อืม
มันเป็นเดี่ยวเต่า
อย่าบ้านแมงว่ะ
เรื่องน่ะเสี่ยวหมอตัวหนึ่งอะไรใช่แล้วหมอขาวนะมาหยิบเสี่ยวเดี๋ยวไปนอนอยู่นอนถาเสี่ยวเสี่ยวเมื่อก็เจ้าอะไรน้ำกรดเสี่ยวอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ อีนี่
เตี้ยเตี้ย
เตี่ยวอีเตี่ยวตักนะ เอามาเป็นเตี่ยวอีเตี่ยว
อันน่ะ เถื่อนะแก้วโต้สิโต๊ะไว้แล้วไปไปบ้านแขกบ้านคนได้น่ะ มัน
โพน
บอ
แพงได้โต๊ะละห้าร้อยพุ่น
โพนพังเอาเด้อพี่อายเด้อแกะออกเด้อ
อืมถึงแมงดาแห้ง
โอ้
ไปทางไหนละชี
ตัวละห้าร้อยว่าซะพี่น้อง
อยู่บ่เด้อมึงถิ่มนะ
โทรหาบักดำให้แน่สิ
บ่
อืมเสี่ยวกูก็เสี่ยวกูซีสู้ซี่คัก โหมึงดูพี่น้องเอ้ย ระดับโดบกระเพไปซองหนึ่ง อืม บ่คันคันหาเป็นยายแปรนะเฮาเอาไปเสื่องแล้ว ตัวว่าอยู่ อืมอันนี้เพิ่นเนาะ
บ่ได้เสื่องนะจูดไฟนี่นะ
อันนี้เพิ่นนอนเผานางเผานะ ของผัวอยู่
โอ้ยแต่ สม คือให้มันเลย
เออเฮ้ยตัวได้มักถั่วผู้มาใส่น่ะ
น้ำจะช่วย
ไอ้เอาของพ่อใหญ่ป้า
เอ้ยอยากจะแต่ไปเก็บมาเด้อบ่ได้บอกย้ำย่างอยู่
เออ บ่
เอ้ยนึกว่าไพ่นะ
เบอร์แล้วสิเบอร์แล้ว
เอาสิเบิดแล้วมัน
อุ้ยทางในหันบักนาวมึงก็เบิ่งแน่
ของเองน่ะมันเป็นบ่ดก มีอยู่สองเครือผักบ่ดก
ลุกลุกมาลุกลุกลุก
แล้วกูกินได้ขี้เดียด
กินข้าว
โอ้ยเองหอมแซ่บ
ขี้เดียด
อ้าว
ตายกันใส่ไม่รู้
อ้าว
อิหยัง
ใส่ขาคอมาตายหรอก
ยาย บ่จักแนวแซ่บ
ฮะ
ขี้เดียดเฮ้ย
มักถั่วพูมันว่ามันขี้เดียดเป็นบ้าบ่บ่จักแนวแซ่บ
ผู้มากก็มากผู้บ่มากก็บ่มาก
อืม
ขี้เดียดคักๆเลย
มันหลอนหอมแท้
มันหล่นหอมๆกรอบ
เอาแหละอันเฮาก็
หอมๆเนาะ
ๆอืม
กินอยู่เฮาบ่ไปไหน
แถม
ต้องกินเลยนี่
แถมมี
เดี๋ยวตัดสินใจอยากลองกินแต่หนึ่งบิมาครึ่งหนึ่งเจ้าเข้าปาก
หิวบ่
จังสิเลย <laughs> มันบ่มากไหม มันขี้เดียด
อันเถอะ
ท่านเขาบ่มักเขาก็บ่กิน
เออ อืม
เขาหมักมาขวดทุ่นใหญ่ๆแบบนี้
โถ
คือกันกับเฮาบ่มักอันอันนั้นแหละ
กินเขาเลย
เฮาก็กินได้
มามามา
อืม
ด่าเขาน่ะ เออทำไมนะแสดงว่าเออมากินขนม
ของป่วยนะฮะ
ห้องแล้วไหม ห้องด้วย
พอกินข้าว
ตาเงียงมาแล้วแม่
มาเด้ออีไรกินข้าวเด้อบ่ทุกคนเด้อ
เราบ่กินดอก เราบ่กินดอกเฮ้ย
เอาซิ ไหนมึง
อืม
คือ
อ่ะเจ้าคือบ่เอิ้นพ่อเจ้า
เลี้ยวก็แล้วแต่คู่
ยายแปร มาเด้ออีพ่อ
เดินไปแบบแบบ
ลงมากินข้าว
เขาคือ
พุ่นแล้วเพนพุ่นแล้วมันสิตื่นมันไปเบิดคืนปานนี่หากะมาตีหา
ฮะแล้วมันก็ไปมักเขา
มาขาวรับจ้างนะสิห้องไผอีกยังบ่แล้วอยู่
เอาอีแม่ ถุงส่งเรื่องบุญ
ต้องเพิ่มอยู่เฮือนบ่
โอ้โอ้โหยังเงียงพี่น้องเอ้ยมันผสม
น่ะ
ให้พอ
กับกินข้าวซะปุ๊
เสื้อเสื้ออยู่นั่นนี่
มันบ่มี
แต่เป็นเรื่องเพื่อเราบุที่ขาวห่วงที่เปิดเลยนี่เนาะเรามีแต่ละงิงละงางเลย
จะเอาลง
เออบ่เห็นพัดแต่เนาะพัดแต่นั่นน่ะพัดแต่
มาบ่
เรามาแบบ
เป็นเรื่องกันนะเฮายังบ่เห็นเลยนี่
บ่แม่ ไม่ใช่
ยังบ่เห็นกินข้าวห่วมกันเลย
มันหมดเพลง
ในทงน่ะทงน่ะ
คิวไฟคิวมันเลย
อืม
ท่องดำผู้ส่งขาว
แต่เก่าตื่นมานะเฮ้ยอ้อมผ้าขาว
ทงดำ แม่เก็บลงมาน่ะ
ทุ่งเด้
ทงไปทงหัวตา
เขาเก็บลงมาเนี่ย นี่นี่นี่
พูดพูดจ้ะน่ะ
สีมันก็บ่ได้ดำเนาะอีสีกันเนาะแข่งขามันเนาะ
แม่ต้มให้นะ
อืม
น้ำบ่ได้ท่ายัง
ท่าแล้วกูนี่เอามาให้มัน
อืมของเจ้ายังไม่ทา
บ่คือบ่ท่ามึงแพงมาหาสิแตกหยัง
บ่เฮาทาตัวหนึ่ง
อย่าว่ามัน
เฮาซื้อมากันเฮายังบ่ได้เบิดเฮาอยากให้มันเบิดตัวนะ
อีหยังอ่ะ
ยิ้มทาผิวนั่นแหล้วเฮาอยากซื้อมาให้มันเบิดตัวนั้นยังเหลือน้อยเดียวหนึ่งเฮาจะทาให้มันเบิด
มาทอดมาทอดยังมาไปส่งบักมามะ
เฮาอยากทาให้มันเบิดอ่าเฮาซื้อ
เจ้าน่ะก็ไหพี่อ้ายเอ้ยเอิ้นบ่มาจักเทื่อบ่ได้อยากเห็นคนไหเด้อ
เดี๋ยวได้นะหมาก
มึงจ่ายให้มันเลยท่าเขาท่าเดียวมันนุ่มอยู่
น้ำจิ้มปรุงตัวโตสดแดงๆนะ
อืม
มันบอกหาเห็นผลบอก
บ่ได้เห็นผลและเองท่าตัวนั้นเนาะเองบ่ได้พัฒนาท่าตัวนี้
อืม
ให้ยังไม่ได้ท่าครับ
ที่มึงทาแล้วมึงอบเด้อทาแล้วต้องใส่ส่งขายาว
ก็บอกอยู่เด้ว่าท่าอะไรให้มึงใส่
ใส่ถุงมือถุงตีน
ให้มึงใส่ส่งขายาวใส่ขายาวอ่ะ
อืมแล้วมึงสีขาว
กูมาเกนีกู
แบ่งให้มันใส่นำ
อามาเกนีปา
เนื้อชากรอบปื้มทำมันกว่า
เห็นติ นี่ก็ประมาณกับจิกอีก
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย นี่ยายยายยายแปร
เกมาโกนีปา
ยายแปรใส่เสียงน่ะมาแล้วเฮ้ย
ใช่เชียงเดี๋ยวมาเดี๋ยวบอก
เอาบ้านอยากแล้วกินกาแฟไปบังใดฮะ
มึงเขาเบิ่ง อยากเข้าอยู่บ่ บ่อยากก็สิเร็ว บ่อยากบ่อยากจังสิ กินกาแฟแล้วบ่อยากดอก
มาได้เฮ็ดใหม่ละดอกหนึ่ง ดอกเก็บน้ำป่านที่จะพอแกงด้วยนี่ เฮ็ดน้ำหมามันออกนะ
เออ
มาพอเท่าขึ้นมา เรามันยากจังหวะ
น่ะเด้ มันอยาก
มันยังบ่มาสิซื้อ
แต่เก่านะห้อยเราเฮ็ดกินเรากินก่อนเขาแล้วได้เราเอิ้นเขาบ่มาแล้วก็กินแล้วได้
มา
บ่ได้สอกับพระกับเณรได้
มาแต่งชุดแล้วเลยนะ ไปไปแต่งชุดแล้วนะ ไปไปถึงไหน เอา
มีแต่ขี้เลื่อยสิไปส่งลูกชายพู้
แหวนหลุดก็คืออีหยัง
เอ้าเสียมก็พอเสียม
นี่คืออีเย่
ไปไปไป
เมื่อก็สิแหวนทุ่งอีกได้ เดี๋ยวข้าวไว้บ้า
ของของเขายังใส่อันเขาซื้อมาแต่เลย
อิหยัง
ครีมทาผิว
ซื้อ
แม่แล้วฮะได้ยินป่ะ
หือ
ถ้าสองเสมอกับเบิด
มึงปาดเอาปาดกระปุก แต่ผัวบ่มากินข้าวนำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเซเว่อยู่บ้าน ตื้อ
เยี่ยมดิ
นั่นน่ะเทียม
อิหยังก็เฮ้ยนี่น่ะ
จำเพียงใคร
โอ้
จำเพียงใครเป็นยังไง